สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า อดีตเลขาสมช.เชื่อ ผลเลือกตั้งกรุงเทพมหานครพลิกโฉมการเมืองครั้งใหญ่ สะเทือนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลโทภราดร พัฒนถาบุตร เลขานุการคณะกรรมการกิจการพิเศษ พรรคเพื่อไทย และอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือ สมช.กล่าวว่า การเสนอตัวชิงผู้ว่ากรุงเทพเป็นพลังร่วม ส่งผลเป็นความปรารถนาของประชาชนทั่วประเทศ ในวันสงกรานต์ปีใหม่ ไทยปีนี้ คืออยากจะได้นายกคนใหม่ รัฐบาลใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่ เพื่อคืนชีวิตใหม่ให้กับคนไทย เนื่องด้วยผู้สมัครที่เสนอตัวชิงผู้ว่ากรุงเทพ หลายคนล้วนเป็นบุคคลที่ดูโดนใจส่งผลให้มิใช่เฉพาะความต้องการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเพียงเท่านั้น แต่ได้สร้างกระแสลามไปถึงปลายทางการเมืองใหญ่ที่อยากจะได้นายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่แท้จริง แรงกดทับเสรีภาพและภาพผลงานอัปยศแปดปีจากน้ำมือของผู้นำสืบทอดอำนาจ คือมูลเหตุให้ประชาชนเกิดแรงจูงใจดังกล่าว จำนวนเยาวชนคนรุ่นใหม่นับล้านคนซึ่งได้ยกฐานะขึ้นมาเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เวลาที่พวกเขารอคอยที่จะใช้สิทธิ์แสดงแสนยานุภาพมาถึงแล้ว พลโทภราดรกล่าวอีกว่า ผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง พฤษภาคม จะโชว์ศักยภาพของคนรุ่นใหม่ที่จะบอกสังคมให้รับรู้ว่าพวกเขารู้ชอบชั่วดี มีวิจารณญาณที่ดีว่าการเลือกนักการเมืองที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชาชนต้องทำเช่นไร ผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นบทพิสูจน์ ณ วันนั้นเราจะได้เห็นว่าคนไหนของจริง คนไหนของปลอม พลโทภราดรกล่าวต่ออีกว่า ผู้ว่าคนใหม่จะทำให้เห็นผลงานเพียงแค่หนึ่งเดือนก็สามารถพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุดหน้าได้ฉับพลัน ส่งผลให้ประชาชนทั่วประเทศลุกขึ้นมาเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวนายก สืบทอดอำนาจโดยเร็ว ยากที่ผู้นำสืบทอดอำนาจจะยื้อเวลานั่งอยู่ในอำนาจกันต่อไป ความรักของสามปอมันจืดจางแล้ว เหลือแต่การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวใครตัวมัน เตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลง การเมืองครั้งใหญ่ในระยะเวลาอันใกล้นี้ พลโทภราดร ระบุ ความคืบหน้าล่าสุด สุทินชี้จุดตายศึกซักฟอก ถ้าบิ๊กป้อมคุยธรรมนัสไม่รู้เรื่อง ประยุทธ์จบเฮแน่ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย และประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายสายัณยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ ระบุฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ มีแต่หมัดแยบไม่เคยน็อกได้สักทีว่าที่ผ่านมาฝ่ายค้านอภิปรายออกหมัดฮุกตลอด ไม่ได้มีแค่หมัดแยบ แต่รัฐบาลกลับใช้วิธีหลับหูหลับตายกมือให้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อย่างกรณีเหมืองทองอัครา ประชาชนติดใจกันทั้งประเทศ พอประชาชนจับได้ไล่ทันก็แถ ไปแบบน้ำขุ่นๆ อาศัยมือในสภาเยอะกว่าพวกมากลากไป ทั้งนี้หากเป็นรัฐบาลอื่นเจอแบบนี้ ต้องแสดงสปิริตแล้ว แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขาดจิตสำนึกที่สุด หนาที่สุด ไม่เคยฟังเสียงประชาชน อภิปรายที่ผ่านมาจนมุมแล้วก็ตอบไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จะรอดจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ได้หรือไม่ ต้องดูที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ว่าจะคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยได้หรือไม่ เพราะมือของพรรคนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญในการล้มรัฐบาล ถ้าพลเอกประวิตรคุยกับร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ก็จบ คุณสุทินกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยยันซักฟอกข้อมูลแน่น มั่นใจไม่มีสสหลับหูหลับตา ยกมือหนุนรัฐบาล คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ว่า วันดังกล่าวพรรคร่วมฝ่ายค้านจะสรุปประเด็นอภิปรายไม่ไว้วางใจที่แต่ละพรรคได้ไปทำการบ้านในช่วงสงกรานต์มา เราคงได้เห็นรูปร่างว่าจะดำเนินการอย่างไร จะมีเป้าหมายว่าจะอภิปรายรัฐมนตรีกี่คน ส่วนวันที่ยื่นอภิปรายคงได้หยิบยกหารือ แต่จะสรุปได้เลยหรือไม่นั้น ขอให้รอฟังวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สิ่งที่เราจะเห็นชัดเจนก็คือ เนื้อหาและทิศทางว่า จะพุ่งไปที่ใคร ยืนยันรอบนี้เรามีข้อมูลแน่นสามารถมัด รัฐมนตรีที่ประพฤติมิชอบได้อย่างแน่นอนและสสพรรคร่วมรัฐบาลเองนั้นต้องหนักใจหากจะยกมือให้เชื่อว่า คงไม่มีใครกล้าหลับหูหลับตายกมือค้าน ความรู้สึกของประชาชนเพราะการเลือกตั้งรออยู่ประชาชนจับตาและคงไม่ปล่อยให้สสที่ไม่ทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ให้กับเขากลับเข้ามาสภาอีกคุณประเสริฐกล่าว ความคืบหน้าประวิตร วงษ์สุวรรณเล่นบทรุกต่อรองกับประยุทธ์จันทร์โอชา ข่าวเลือนเกี่ยวกับแนวโน้มของการปรับครม.ที่ถูกปล่อยออกมาในห้วงแห่งเทศกาลสงกรานต์ดำเนินไปอย่างสอดรับกับการเคลื่อนไหวในทางการเมืองอย่างเหมาะเจาะ บริบทยังดำรงอยู่ภายใต้ความอ่อนไหวในความสัมพันธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอย่างแนบแน่น อาจมีการเอ่ยอ้างพาดพิงไปยังพรรคเพื่อไทยอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการประเมินว่าการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจอาจดำเนินไปอย่างลื่นไหลพลิกพลิ้ว กระทั่ง เป้าหมายอย่างแท้จริงและอย่างถึงที่สุดก็ยังวนเวียนอยู่โดยรอบกระสวนแห่งความสัมพันธ์อันเปราะบางระหว่างประยุทธ์กับประวิตรเหมือนเดิมแม้กระทั่งการขึ้นป้ายคัดเอาท์ขนาดใหญ่ติดภาพพลเอกประวิตรบนถนนจากสระบุรีไปยังภาคอีสานก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงถึงกับมีการออกโรงปลดป้ายอย่างแยบยล อย่าได้แปลกใจหากจะมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์เข้ามามีส่วนร่วมอยู่ด้วยถามว่าการที่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์มาเป็นตัวละครต่อเชื่อมไปยังชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสะท้อนนัยยะอะไรในทางการเมือง สะท้อนว่า ปัญหาที่ดำรงอยู่ยังเป็นความต่อเนื่องกับสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่แปรเปลี่ยน ยิ่งญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจจะหวนกลับมายิ่งทำให้ปมจากสถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอกย้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลายเป็นรอยแผลเก่ารอยแผลใหม่และหนทางเดียวที่จะคลี่คลายปมนี้ได้ก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีและคืนตำแหน่งทางการเมืองให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านางนฤมลภิญโญสินวัฒน์เท่านั้น การเมืองในเดือนเมษายนต่อเนื่องไปยังเดือนพฤษภาคมจึงเท่ากับเป็นการย้อนกลับไปยังฉากเดิมที่เคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ อีกคำรบหนึ่ง เท่ากับเป็นการเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ตระหนัก เท่ากับเป็นการย้ำให้เห็นว่าการรุกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีรากฐานมาอย่างไร นั่นคือการประสานพลังพลังประชารัฐกับเศรษฐกิจไทย